แล้วก็มาที่อีกหนึ่งคู่นะคะคู่นี้เนี่ยพอเวลาไม่สบายไม่ต้องไปรอใครมาดูแลอีกแล้วล่ะ
อืม
สาวแต้วนั่นเองนะคะโอ้โหแฟนหนุ่มของเขาเนี่ยคอยประคบประหงมนะคะอยู่ข้างเตียงเลยทีเดียวล่ะค่ะ หายป่วยนะคะได้ไม่กี่วันค่ะก็วิ่งรับงานนะคะสำหรับนางเอกหน้าสาวแต้วธนพรนั่นเองเพราะเมื่อเร็วๆนี้ค่ะเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลเนื่องจากป่วยเป็นโรคกระเพาะและก็ลำไส้อักเสบแต่ว่าดูเหมือนพักหลังมานี้เนี่ยเจ้าตัวนั้นจะป่วยบ่อยเหลือเกินค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าทำงานเยอะเลยไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะคะแต่ว่าก็ได้หวานใจคุณต้นนั่นเองคอยดูแลอยู่ไม่ห่างทำเอาตนเองนั้นถึงกับเป็นปลื้มเลยทีเดียวค่ะ
ก็อยู่ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็อยู่แค่คืนเดียวเอง
เรียกว่าได้กำลังใจดีเลยใช่ไหมคะจาก
ก็ดีค่ะเพราะว่าก็คุณแม่ก็อยู่อะไรหลายๆคนหลายๆคนเลยใช่
แล้วตอนนี้อาการเราเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นหรือยัง
อาการ ก็ดีขึ้นค่ะแต่ว่ามันก็ยังเป็นอยู่เพราะว่าพวกเนี้ยมันเหมือนมันแบบมันเป็นการอักเสบข้างในแล้วมันต้องใช้เวลาในการแบบว่ารักษานิดนึงมันก็อาจจะไม่ใช่แบบว่าทานยาแล้วหายภายในวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราทานข้าวไม่ตรงเวลาหรือเปล่าคะหรือยังไง
ไป
อาจจะด้วยค่ะแล้วก็อาจจะความเครียดด้วยแล้วก็ อะไรอะไรหลายๆอย่างมันก็บอกยาก
ทำอะไรอยู่อะตอนที่แบบปวดต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นทำอะไรอยู่อ๋อก็
ไม่ได้ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อ๋อถ่ายละครแล้วอีกวันหนึ่งต้องไปถ่ายด้วยแล้วก็เหมือนกับ เออตื่นเช้ามาต้องไปถ่ายแล้วไปถ่ายไม่ไหวถ่ายละครไม่ไหวก็เลยเข้า
แล้วเข้าโรงพยาบาลไปกี่วันคะ
ไป2 วันค่ะค่ะ
อย่างนี้มันจะหายขาดไหมคะเกี่ยวกับโรคนี้ที่เราเป็น
จริงๆมันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดแบบว่าเป็นแบบมีเนื้องอกหรือว่าอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าไม่น่า จะรุนแรงแล้วก็อาจจะหายได้แต่ว่าคงต้องใช้เวลาประมาณนึง
ทบอะไรกับงานไหมครับแต้ว
ก็มีนะคะมันบางทีมันทำให้เราแบบ คือบางทีแบบแค่อยู่เฉยๆมันก็อึดอัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ต้องทำงานต่อไปก็สู้ๆ <laughs>
ต้น
เข้าช่วงปีใหม่แล้วงานก็เลยเยอะเป็นพิเศษค่ะทำงานหนักขนาดนี้อย่าลืมหันมาดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเดี๋ยวโรคกระเพาะและลำไส้อักเสบจะถามหาอีกรอบนึง เนี่ยแหละค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะ